สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พศิน ตั้งอดุลรัตน์ จากสาขาวิชาออร์โธปิดิกครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องโรคที่พบได้บ่อยที่บริเวณข้อเข่ากันครับ โดยจะเน้นที่โรคข้อเข่าเสื่อม หรือ knee osteoarthritis ครับ โรคข้อเข่าเสื่อม โดยปกติแล้วมักจะพบในผู้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป อาการปวดมักเป็นๆหายๆ และสัมพันธ์กับการใช้งาน โดยเฉพาะการเดินขึ้นลงบันไดหรือย่อตัว อาจมีอาการข้อเข่าติด เหยียดงอได้น้อยในตอนเช้า ในบางคนที่มีอาการรุนแรง อาจเห็นความผิดปกติของข้อเข่า มีข้อเข่าโก่งให้เห็นได้ชัดเจน ภาวะข้อเข่าเสื่อมอาจมีอาการอักเสบของข้อเข่าเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ซึ่งจะมีอาการบวมแดงร้อนรอบข้อเข่า และลงน้ำหนักแล้วเจ็บได้ ซึ่งถ้าตรวจพบว่ามีลักษณะดังกล่าว อาจต้องระวังแยกกับกลุ่มโรคข้อเข่าอักเสบจากการติดเชื้อ หรือจากกลุ่ม Crystal Induced Arthritis เช่นโรคเกาต์ การตรวจร่างกายจะเห็นผู้ป่วยมีลักษณะแนวเข่าที่โก่งผิดปกติได้ มีอาการเดินกระเพกเนื่องจากความปวด เรียกว่า antalgic gait มักคลำจุดกดเจ็บได้บริเวณรอบๆข้อเข่า เรียกว่า periarticular tenderness โดยเฉพาะทางด้านใน เมื่อเอามือวางที่บริเวณข้อเข่าของผู้ป่วย และให้ผู้ป่วยขยับเข่า อาจได้ยินเสียงกรอบแกรบผิดปกติ หรือเรียกว่า crepitation การตรวจร่างกายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือ Ballottement Test เพื่อประเมินว่ามีน้ำในข้อเข่าหรือไม่ วิธีการตรวจให้ผู้ป่วยนอนหงาย ข้อเข่าเหยียดตรงไม่เกร็ง ผู้ตรวจใช้มือหนึ่งดันเหนือบริเวณต่อลูกสะบ้า เพื่อให้ของเหลวในบริเวณของ Suprapatellar Pouch ไหลลงมารวมกันใต้ลูกสะบ้า แล้วจึงใช้นิ้วหัวแม่มือกดที่ลูกสะบ้า โดยปกติแล้วหากไม่มีน้ำ เมื่อกดลูกสะบ้าจะชนกับกระดูกแข็งๆ แต่ถ้ามีน้ำในข้อจะรู้สึกเหมือนกดลูกบอลลงในน้ำ และมีการเด้งกลับมาเบาๆได้ หากได้ความรู้สึกเช่นนี้ ถือว่าการตรวจเป็นบวก หาก Ballottement Test เป็นบวก ร่วมกับมีไข้และปวดอย่างมาก อาจต้องระวังกลุ่มภาวะข้อติดเชื้อ ซึ่งถ้าคิดถึงจะต้องทำการแยกโรคด้วยการส่งตรวจน้ำในข้อเข่า แต่ถ้าอาการไม่มากอาจจะเป็นจากภาวะ acute exacerbation จากโรคข้อเข่าเสื่อมเองได้ การส่งเอ็กซเรย์จะพบว่ามีช่องว่างของข้อเข่าลดลง หรือ decreased joint space โดยเฉพาะทางด้าน medial ซึ่งสื่อถึงกระดูกอ่อนที่ถูกทำลาย ร่วมกับพบการหนาตัวขาวขึ้นของกระดูกผิวข้อ เรียกว่า subchondral sclerosis ซึ่งเกิดจากแรงกดจากการใช้งาน และพบ osteophyte ได้ การรักษาในเบื้องต้นประกอบไปด้วยการให้ยาลดปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ การพักการใช้งานและหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องมีการนั่งยองหรือขึ้นลงบันได ให้ลดน้ำหนักตัวในคนที่ BMI มากกว่า 25 และอาจใช้อุปกรณ์ช่วยประคองเข่าหรือไม้เท้าช่วยเดิน นอกจากนั้นแล้วการออกกำลังกาย Quadriceps Exercise จะช่วยเพิ่มความมั่นคงของข้อเข่า และลดอาการปวดในระยะยาวได้ วิธีการเบื้องต้นคือ Knee Extension Exercise ให้ผู้ป่วยนั่งเก้าอี้พิงพนัก แล้วยกขาตรงค้างไว้ 10 วินาที เป้าหมายทำวันละ 100 ครั้ง โดยแบ่งเป็นรอบๆในแต่ละวัน รอบละ 10 ถึง 20 ครั้ง ในช่วงแรกหากยังทำไม่ไหว อาจเริ่มจากวันละ 30 ครั้งก่อน หากการรักษาเบื้องต้นไม่สำเร็จ ควรส่งพบแพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้อ เพื่อพิจารณาแนวทางการรักษาเพิ่มเติม เช่นการฉีดยาเข้าข้อเข่าด้วยยาสเตียรอยด์หรือสารหล่อเลี้ยงข้อเข่า รวมถึงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม เอาละครับ หวังว่าผู้เรียนจะได้รับความรู้แนวทางการซักประวัติตรวจร่างกายในผู้ป่วยที่มีอาการปวดเข่า และสามารถให้การวินิจฉัยและรักษาเบื้องต้นสำหรับโรคข้อเข่าเสื่อมได้นะครับ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ